สวัสดีค่ะ หลังจากที่เอ่อเราทำ conditioner แล้วนะคะ นุชก็ได้ทดลองใช้กับผมตัวเองเนาะ เดี๋ยวจะลองหวีให้ดู ก็คือไม่ติดหวีเลยทั้งๆที่ผมเปียกเนาะ ปกติอะ นี่ ปกติถ้าผมเสียค่ะ มันจะหวี มันจะ หวีไม่ไปอะ มันจะฝืดอะค่ะ อันนี้ก็คือแรงเสียดทางทานหวีน้อยลงมากนะคะ อ่า หวีให้ดูก่อน เดี๋ยวเราจะไดผมนะคะ เดี๋ยวให้จะดูผมหลังไดว่า ว่าจะมีสภาพเป็นยังไงเนาะ ก็คือเป่าให้แห้งก่อน ไม่สามารถนอนได้ทั้งๆที่ผมเปียกแบบนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือ ไดให้ผมแห้งเนาะ จะเห็นว่า ผมที่เปียกแล้วก็หวีง่ายมากอะค่ะ ยังไม่มีการ หวียากเลย แล้วก็จัดแต่งทรงง่ายนะคะ ผมนุชเป็นผมต่อนะคะ จะมีผมแท้กับผม ผมของที่ต่อมา ดังนั้นหวีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าติดนะ มันติดปมผม จะเห็นชัดเจนว่าต่อ เนี่ยค่ะ จะสังเกตว่าผมอะค่ะที่ได้อะก็คือจะ ไดง่ายมาก แล้วก็ จัดแต่งทรงง่าย ตอนที่ใช้ครีมนวดผมปกติที่เขาขายทั่วไปที่ซื้อมาใช้อะ หวีแล้วแบบ ไม่เป็นทรงแบบนี้นะ มันจะกระด้างกระด้างกว่านี้ แล้วก็หวีก็จะฝืดกว่านี้ค่ะ อันนี้เห็นไหม ขนาดแห้งแล้วก็ไม่ติดนะ เปียกก็ไม่ติด แห้งก็ไม่ติด แต่ผมจะแห้งยากนิดนึง เพราะเป็นผมต่อนะคะ ข้างบนแห้งแล้ว แต่ข้างล่างยังไม่แห้ง ก็หวีต่อไป รอจนกว่าจะแห้งไม่งั้นไม่สามารถนอนได้นะคะ จะตัดจัดแต่งทรงง่ายมาก ดัดไปทางไหนก็ไปตาม ผมที่ได้ก็นุ่มนะคะ ไม่กระด้าง พลิ้วอยู่เห็นไหมคะ มีน้ำหนักและพลิ้ว ใช้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ซิลิโคนนะคะ เมื่อกี้ในสูตรก็จะมีแค่ตัว base ที่เป็น ที่เป็น base ของ conditioner ค่ะ ที่เป็นแว็กซ์นะ แล้วก็มีตัวบำรุงที่เป็นทำมาจากโปรตีนของถั่วลันเตานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัวที่เข้าไปซึมเข้าไปในแกนผม ทำให้ผมแข็งแรง อันนี้ใช้ครั้งแรกเลยนะ ตอน feeling คือตอนสระ ตอนที่เราเอาผมใส่กับน้ำแล้วก็หมักไว้อะค่ะ ไม่สามารถที่จะเอามาโชว์ได้นะ เพราะมันอยู่ในห้องน้ำ ตอนนั้นก็คือสางง่ายมาก นุ่มมาก คือแบบสางปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นวด มีความ ไม่มีความฝืดเลยนะคะ ในสูตรนี้ confirm ทำเองใช้เองนักเลงพอใช้จริง ดึกแล้วก็ยังรีวิวอยู่เนาะ เพราะว่าทำเองก็อยากทดลองเองด้วย เนื่องจากในเอกสารนะคะ ค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่ดีก็เลยมั่นใจ เพราะว่าเราอ่านข้อมูลงานวิจัยมาสักระยะหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยลองเอามาลงสูตรดูปรากฏว่าผลที่ได้ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ ก็ผมก็มีน้ำหนัก แล้วก็เป็นทรงนะคะ จัดแต่งไว้ตรงไหนก็ได้ มีความปัดไปทางไหนก็ได้เงี้ย ตอนที่ผมที่มันเสียเนาะ มันจะกระด้างก็ชี้ชี้ชี้ คือมันต่างจากอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อ เมื่อเช้าที่จะออกนอกบ้านก็คือ ผมมัน ผมตรงเนี้ยที่เป็นผมจริงเราอะ มันคือมันขาดเนาะ แล้วมันก็มีความแข็งใดยังไงก็ไม่ลง มันก็จะไปของเขาอะ บิด บิดไปบิดมาอะไรเงี้ย ดังนั้นก็ต้องมัดไป เวลาออกไปข้างนอกก็มัด ไม่สามารถปล่อย ปล่อยตรงได้ ก็คือไม่อยากหนีบ เพราะว่าผมอะมันเสียเยอะอยู่แล้ว ถ้าหนีบเข้าไปก็หนัก แต่ถ้าใดเนี้ยยังพอได้ค่ะ ตอนจับตอนนี้นะคะ ที่จับก็มีความนุ่มอยู่ แล้วก็ ปกติถ้าเตียตีอย่างเงี้ยมันจะดังแก๊ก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 เลยนะ แต่นี่คือ ดังมีเสียงนิดหน่อยแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเนาะ คือผมอะมีความ เคลือบเกล็ดดีขึ้นนะคะ แล้วก็มี มีความแข็งแรงคือไม่มี ผมที่ขาดหลุดติดมือมาเนาะ เพราะปกติผมเสียมากจนจนมันขาดกลางอะ <laughs> จนผมไม่เท่ากัน ค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือใช้จริงใช้ให้ดูเลยว่าใช้กับผมจริงเลยไม่ได้ใช้กับผมเทสใดๆ เพราะว่าเรามีพื้นฐานผมที่เสียอยู่แล้วดังนั้น ผู้ ติดตามมั่นใจได้นะคะว่าของจริง อันนี้คือทดลองจริง พลีชีพจริงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ เอ่อได้รับรู้ข้อมูลดีๆ แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆ ให้ทุกคนก็รู้สึกโอเค มีความสุขมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนให้ความสนใจและติดตาม ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็จะทำไปเรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ ขอตัวไปนอนก่อนเนาะง่วงมากแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ